สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เราอยู่กับแผนออมเงินจากเมฆ by KBank EP นี้ EP สุดท้ายแล้ว <laughs> ใครติดตามตั้งแต่ EP 1 บ้างคะ ตั้งแต่ 10,000 20,000 50,000 แล้วก็ EP นี้เป้าหมายอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่าเฮ้ยเราจะเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาทอ่ะเราจะทำยังไงกันดี จากตารางนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะเราลองดูก่อนว่าเขาแนะแนวเรายังไงบ้างดูจากแนวขวางนะคะหรือว่าแนวนอน นับก่อน 2 4 6 8 10แนวนอนมี 10 นะคะแนวตั้งล่ะ 2 4 6 8 10 12 แนวตั้งมี 12 นะคะก็คือ ก็ประมาณ120 วันนะคะ ฉันจะเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาทภายในระยะเวลาไม่เกิน 4 เดือนค่ะ เริ่มกันเลย แผนการนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะวันที่ 1 ถึงวันที่ 40 เราจะเก็บเงินวันละ 250 บาท เป็นระยะเวลา 40 วันค่ะ ฉันจะได้เงินทั้งหมด 10,000 บาท ดีใจจังเลยได้ 1 บาทและได้ 10,000 บาทแล้ว นะคะ ต่อมาวันที่ 41 ถึงวันที่ 60 นะคะ ก็จะเก็บเงินวันละ 500 บาทค่ะ เก็บไปประมาณ 20 วันละกัน ก็จะได้เงินอีก 10,000 บาทของเดิมมี 10,000 บวกกับที่เราเก็บได้นะคะอีก 10,000 เป็น 20,000 บาทค่ะ เก่งจังเลยนะคะ ต่อมานะคะ วันที่ 61 ถึงวันที่ 100 ปรับจำนวนขึ้นมาอีกนิดนึงฮึบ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  เก็บวันละ 1,000 บาทค่ะ เก็บต่อเนื่องกันไปอีก 40 วันค่ะ จะได้เงินอีก 40,000 บาทนะคะของเดิมเรามีสะสมแล้ว 20,000 บวกกับอีก 40,000 เป็น 60,000 บาท เกิน 60% แล้วนะ เก่งจังเลยค่ะไปต่อค่ะฮึบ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  วันที่ 101 ถึงวันที่ 120ก็จะเก็บเงินวันละ 2,000 บาทต่อเนื่องกันอีก 20 วัน หากทำแบบนี้ติดต่อกันนะคะ ให้ได้ 20 วันเราก็จะได้เงิน 40,000 บาท ยอดรวมสะสมนะคะ ตั้งแต่ Day 1 จนถึง Day ที่ 120 ก็จะเป็น 100,000 บาท ชัยโย ชัยโย โอ้ 100,000 บาท ว้าว ดีใจจังเลย ถัวเฉลี่ย 4 เดือน ตกเดือนละ 25,000 นะคะ ค่ะ เพื่อนๆ เป็นไงกันบ้าง ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่ออนาคตค่ะ เพื่อความมั่นคง แล้วฉันจะรวย ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณเมฆ by KBank ค่ะ แล้วพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ